เจริญพรโยม วันนี้เราจะมาพิจารณากันถึงสิ่งที่เป็นรากฐานสำคัญของการดำรงอยู่ในโลก และเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวง นั่นคือการยึดมั่นถือมั่น และความเข้าใจในธรรมชาติแห่งการยึดมั่นถือมั่นนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะเข้าใจ ถึงคุณค่าของการเสียสละและผลแห่งการให้ การยึดมั่นถือมั่นนั้นฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกคน และเป็นสิ่งที่ทำให้จิตของเราไม่เป็นอิสระ ประการแรกที่ต้องทำความเข้าใจคือจิต ย่อมยึดมั่นในสิ่งที่ตนเองมี สิ่งที่เราสัมผัสได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ไม่ว่าจะเป็นรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส หรือแม้กระทั่งความคิดและอารมณ์ต่างๆ จิตมักจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา เป็นตัวตนของเรา ซึ่งความจริงแล้ว สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยงแท้มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เมื่อเรายึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง จิตของเราก็จะเกิดความทุกข์ทันทีที่สิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป หรือไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนา ความสุขที่เราเคยมีก็พลันกลายเป็นความทุกข์ ความสำเร็จที่เราเคยได้มาก็พลันกลายเป็นความกังวลว่าจะสูญเสียไป นี่แสดงให้เห็นว่า การยึดมั่นถือมั่นคือบ่อเกิดแห่งความทุกข์ และความไม่สงบในจิตใจ ประการที่สองคือ การยึดมั่นถือมั่นเกิดจากอวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้ตามความเป็นจริง ความไม่เห็นแจ้งในไตรลักษณ์ว่าสิ่งทั้งปวงล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เมื่อจิตไม่เห็นความจริงนี้ ก็มักจะหลงเข้าไปปรุงแต่ง ยึดถือเอาสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตัวตน ยึดถือสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเป็นของเที่ยง อวิชชานี้เองที่ทำให้เกิดตัณหา คือความทะยานอยาก ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนให้จิตเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ เมื่อมีความอยากแล้วไม่ได้ตามปรารถนา หรือเมื่อได้มาแล้วก็กลัวจะสูญเสียไป จิตก็ย่อมเกิดความเร่าร้อน เกิดความกระวนกระวายและความไม่สงบ ประการที่สามคือ การยึดมั่นถือมั่นนำมาซึ่งความตระหนี่ เมื่อจิตยึดมั่นในสิ่งใดว่าเป็นของตน ก็จะเกิดความหวงแหน เกิดความไม่อยากให้ผู้อื่นได้ครอบครอง หรือไม่อยากจะแบ่งปันออกไป ความตระหนี่นี้เป็นเสมือนกำแพง ที่กั้นขวางจิตไม่ให้ขยายออกไป ไม่ให้เกิดความเมตตาและกรุณาต่อผู้อื่น และทำให้จิตคับแคบอยู่แต่ในขอบเขตของตนเอง ความตระหนี่ไม่เพียงแต่เป็นอุปสรรคต่อการให้เท่านั้น แต่ยังเป็นอุปสรรคต่อการรับรู้ความสุขที่แท้จริงอีกด้วย เพราะเมื่อจิตมีความตระหนี่ มันจะจมอยู่กับความกังวลว่าจะสูญเสียสิ่งที่ตนมีอยู่ ทำให้ไม่สามารถลิ้มรสความสุขที่เกิดจากการแบ่งปัน หรือความสุขที่เกิดจากการเป็นอิสระจากความยึดติดได้เลย การทำความเข้าใจในธรรมชาติแห่งการยึดมั่นถือมั่นเหล่านี้ เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการฝึกฝนจิตใจให้ก้าวข้ามความทุกข์ และเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าถึงภาวะแห่งการเสียสละและการให้ เมื่อเราเห็นโทษภัยของการยึดมั่นถือมั่นอย่างชัดเจนด้วยปัญญา เราก็จะเริ่มคลายความผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นลง หนทางที่จะคลายการยึดมั่นถือมั่นนั้น ไม่ใช่การไปบังคับหรือกดข่มจิต แต่เป็นการเจริญสัมมาสติและปัญญาอย่างต่อเนื่อง สัมมาสติจะช่วยให้เราเห็นว่าจิตกำลังยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดอยู่ และเห็นว่าอารมณ์หรือความคิดที่เกิดจากการยึดมั่นนั้นเป็นอย่างไร เมื่อสัมมาสติมีกำลัง เราก็จะสามารถรู้เท่าทันมันได้ ส่วนปัญญาจะช่วยให้เราพิจารณาเห็นความจริง ของสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตา เมื่อปัญญาเห็นความจริงนี้อย่างชัดเจน ความยึดมั่นถือมั่นก็จะค่อยๆคลายออกไปเอง โดยที่เราไม่ต้องไปพยายามบังคับมัน เมื่อจิตคลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปได้ทีละน้อยๆ จิตของเราก็จะเริ่มเบาสบาย มีความโปร่งโล่งไม่ต้องแบกรับภาระของความคาดหวัง หรือความกลัวที่จะสูญเสียอีกต่อไป ความเบาสบายนี้เองคือภาวะที่จิตพร้อมสำหรับการเสียสละและการให้ที่แท้จริง การเสียสละที่แท้จริงนั้นไม่ได้เกิดจากการถูกบังคับ หรือเกิดจากความรู้สึกผิด แต่เกิดจากจิตที่เป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อจิตเป็นอิสระมันก็จะพร้อมที่จะแบ่งปัน พร้อมที่จะให้และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไม่มีเงื่อนไข การฝึกฝนที่จะเห็นธรรมชาติของการยึดมั่นถือมั่น และการคลายความยึดมั่นนี้ จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการเดินทางสู่การเสียสละและผลแห่งการให้ เมื่อจิตของเราปราศจากความหวงแหน ปราศจากความตระหนี่ และปราศจากความยึดมั่นถือมั่น มันก็จะเต็มไปด้วยเมตตาและกรุณา ซึ่งเป็นรากฐานของการให้ที่แท้จริง ขอให้โยมทุกท่าน จงตั้งใจพิจารณาในธรรมชาติแห่งการยึดมั่นถือมั่นนี้ และหมั่นฝึกฝนจิตใจให้คลายความยึดติดอยู่เสมอ เมื่อเราสามารถทำเช่นนี้ได้ จิตของเราก็จะเบิกบาน และพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ในตอนนี้เราจะมากล่าวถึงหัวใจสำคัญ นั่นคือแก่นแท้แห่งการเสียสละ การเสียสละที่แท้จริงนั้นไม่ได้หมายถึงเพียงการสละวัตถุ สิ่งของภายนอกเท่านั้น แต่เป็นการสละจากภายในจิตใจ เป็นการปลดปล่อยตนเองจากเครื่องผูกมัดทั้งปวง แก่นแท้แห่งการเสียสละประการแรก คือการสละกิเลส กิเลสคือเครื่องเศร้าหมองของจิต ได้แก่ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความทะยานอยาก ความอิจฉาริษยา และความเห็นแก่ตัว สิ่งเหล่านี้เองที่เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ และเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจไม่สามารถเข้าถึงการเสียสละที่บริสุทธิ์ได้ เมื่อจิตของเราถูกครอบงำด้วยความโลภ มันก็จะต้องการสิ่งต่างๆ เข้ามาเพื่อสนองความอยากไม่สิ้นสุด เมื่อถูกครอบงำด้วยความโกรธ มันก็จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขัดใจ และเมื่อถูกครอบงำด้วยความหลง มันก็จะมองไม่เห็นความจริงของสิ่งทั้งปวง การเสียสละที่แท้จริงจึงเริ่มต้นจากการเพียรพยายามละกิเลสเหล่านี้ออกจากจิตใจ การละกิเลสนั้นไม่ใช่การไปบังคับหรือกดข่มมัน แต่เป็นการรู้เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้นในจิต เมื่อรู้ว่าความโลภเกิดขึ้นก็เพียงแต่รู้ ไม่เข้าไปคล้อยตาม ไม่เข้าไปปรุงแต่ง เมื่อรู้ว่าความโกรธเกิดขึ้น ก็เพียงแต่รู้ ไม่เข้าไปยึดมั่น การรู้เท่าทันกิเลสด้วยสัมมาสติอย่างต่อเนื่อง จะทำให้กิเลสเหล่านั้นค่อยๆ เบาบางลงไปเอง และจิตก็จะสะอาดบริสุทธิ์ขึ้น ประการที่สองคือ การสละความยึดมั่นในตัวตน จิตของเรามักจะยึดมั่นถือมั่นในความคิดที่ว่า เราหรือของของเรา ความคิดนี้เองที่ทำให้เกิดความเห็นแก่ตัว เกิดการแบ่งแยกและเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเสียสละ เมื่อเรายึดมั่นในตัวตน จิตก็จะถูกจำกัดอยู่แต่ในขอบเขตของตนเอง ไม่สามารถแผ่เมตตาและกรุณาออกไปสู่ผู้อื่นได้อย่างแท้จริง การสละความยึดมั่นในตัวตนนี้ ต้องอาศัยปัญญา ปัญญาที่เห็นแจ้งในอนัตตา คือความจริงที่ว่าทุกสิ่งล้วนไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราจะควบคุมบังคับบัญชาได้ เมื่อปัญญาเห็นความจริงนี้อย่างชัดเจน ความยึดมั่นในตัวตนก็จะคลายออกไปเอง และเมื่อไม่มีตัวตนที่จะยึดมั่นถือมั่น การเสียสละก็จะเกิดขึ้นได้อย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่ติดข้องอยู่กับผลตอบแทน การสละความยึดมั่นในตัวตนนี้เอง ที่ทำให้เกิดความไม่เห็นแก่ตัวอย่างแท้จริง เมื่อไม่มีตัวตนที่จะต้องแบกรับ ไม่มีอะไรที่จะต้องหวงแหน จิตก็จะพร้อมที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่มีการคำนวณ ไม่มีการคาดหวังผลตอบแทน นี่คือการเสียสละที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ประการที่ 3 คือ การเสียสละเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวม การเสียสละในทางธรรมนั้น ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่การละความเห็นแก่ตัวของตนเองเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นไปที่การกระทำที่ก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ผู้อื่น และแก่โลกโดยรวม เมื่อจิตของเราปราศจากกิเลส ปราศจากความยึดมั่นในตัวตน มันก็จะเต็มไปด้วยเมตตาและกรุณา และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง การเสียสละเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมนี้ เป็นการขยายขอบเขตของจิตให้กว้างขวางออกไป ไม่จำกัดอยู่แค่เพียงตนเองหรือครอบครัวเท่านั้น แต่แผ่ขยายออกไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย การเสียสละเช่นนี้จะนำมาซึ่งความสุขที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน ทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับ และเป็นการสร้างสรรค์คุณงามความดีให้เกิดขึ้นในโลก แก่นแท้แห่งการเสียสละจึงเป็นการสละจากภายในสู่ภายนอก เริ่มจากการสละกิเลส สละความยึดมั่นในตัวตน ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเราเอง เมื่อจิตได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว การเสียสละวัตถุสิ่งของ หรือกำลังกายกำลังใจเพื่อผู้อื่น ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ และเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ใจ การเสียสละเช่นนี้ไม่ได้ทำให้เราสูญเสียสิ่งใดไป แต่กลับทำให้เราได้รับสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งกว่า นั่นคือความเบาสบายของจิตใจ ความสงบภายใน และความสุขที่เกิดจากการเป็นผู้ให้ที่บริสุทธิ์ เมื่อจิตปราศจากความยึดมั่นถือมั่น มันก็จะโปร่งโล่งเบาสบาย ไม่ต้องแบกรับภาระใดๆ การฝึกฝนการเสียสละนั้นต้องอาศัยความเพียรพยายาม และความอดทนอย่างมาก เพราะการละกิเลสและการคลายความยึดมั่นถือมั่นนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาและการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง แต่หากเราตั้งใจมั่นที่จะเดินตามเส้นทางนี้อย่างไม่ย่อท้อ การเสียสละที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นในจิตใจของเรา เมื่อจิตของเราสามารถเสียสละได้อย่างแท้จริงแล้ว ความสุขที่เกิดขึ้นจะเป็นความสุขที่ยั่งยืน ไม่ผันแปรไปตามสิ่งภายนอก เป็นความสุขที่เกิดจากความบริสุทธิ์ของจิตใจ เป็นความสุขที่นำพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ในที่สุด ขอให้โยมทุกท่านจงตั้งใจมั่นในการทำความเข้าใจ ในแก่นแท้แห่งการเสียสละนี้ และหมั่นฝึกฝนจิตใจให้เกิดการเสียสละจากภายในสู่ภายนอกอยู่เสมอ เมื่อเราสามารถทำเช่นนี้ได้ จิตของเราก็จะเบิกบาน และพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ในตอนนี้เราจะมากล่าวถึง อานิสงส์แห่งการให้ หรือผลบุญอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้เป็นผู้ให้ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์และปราศจากความหวงแหน อานิสงส์แห่งการให้นั้น ไม่ใช่เพียงแค่การได้รับสิ่งตอบแทนในภายหลัง แต่เป็นผลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับ และเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้จิตของเราได้พัฒนาไปสู่ความบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ประการแรกที่สำคัญที่สุดคือ ความเบาสบายแห่งจิต เมื่อเราได้สละสิ่งใดออกไป ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ กำลังกาย กำลังใจ หรือแม้กระทั่งความโกรธ ความอิจฉา ความเห็นแก่ตัวที่อยู่ในจิต การสละออกไปนั้นทำให้จิตของเราเบาสบาย ไม่ต้องแบกรับภาระของความยึดติดอีกต่อไป ลองพิจารณาดูว่าเมื่อเรายึดมั่นสิ่งใดไว้ จิตของเราก็จะถูกผูกมัดอยู่กับสิ่งนั้น แต่เมื่อเราได้ให้สิ่งนั้นออกไปแล้ว จิตก็คลายจากเครื่องผูกมัดนั้นทันที ความเบาสบายนี้เป็นความสุขที่แท้จริง เป็นความสุขที่เกิดจากการเป็นอิสระจากความโลภ ความตระหนี่และความเห็นแก่ตัว ซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต ประการที่สองคือ การหลุดพ้นจากความตระหนี่ ความตระหนี่เป็นเหมือนสนิมที่กัดกร่อนจิตใจ ทำให้จิตคับแคบ ไม่สามารถมองเห็นความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าการครอบครองได้ เมื่อเราฝึกฝนการให้บ่อยๆ จิตของเราจะค่อยๆ คลายจากความตระหนี่ ความหวงแหนก็จะลดน้อยลงไป และในที่สุดก็จะหมดสิ้นไปจากจิตใจ เมื่อจิตปราศจากความตระหนี่ มันจะมีความเปิดกว้าง มีความเมตตาและกรุณาที่สามารถแผ่ขยายออกไป สู่สรรพสัตว์ทั้งหลายได้อย่างไม่มีประมาณ ความสุขที่เกิดจากการไม่มีความตระหนี่นี้ เป็นความสุขที่ประเสริฐยิ่งนัก เพราะมันเป็นความสุขที่เกิดจากความบริสุทธิ์ของจิตใจ ประการที่สามคือ จิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาและกรุณา การให้ที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นจากจิตที่มีเมตตา คือความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขและมีกรุณา คือความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์ เมื่อเราให้ด้วยจิตเช่นนี้ ไม่ใช่ให้ด้วยความอยากได้หน้า อยากได้ชื่อเสียง หรืออยากได้ผลตอบแทนใดๆ จิตของเราก็จะบริสุทธิ์ผ่องใส และเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ เมตตาและกรุณานี้จะช่วยให้จิตของเรา ขยายขอบเขตออกไป ไม่จำกัดอยู่แค่เพียงตัวเราเอง หรือบุคคลอันเป็นที่รักเท่านั้น แต่แผ่ขยายออกไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายโดยไม่มีประมาณ เมื่อจิตเต็มเปี่ยมด้วยเมตตาและกรุณา จิตก็จะมีความสุขจากการเป็นผู้ให้ และมีความสุขจากการเห็นผู้อื่นเป็นสุข ประการที่สี่คือการสร้างบุญบารมี การให้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์นั้นย่อมนำมาซึ่งบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ บุญนี้ไม่ใช่เพียงแค่การได้รับสิ่งตอบแทนทางวัตถุเท่านั้น แต่หมายถึงการที่จิตของเราได้รับการพัฒนาให้สูงขึ้น ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ และได้รับพลังงานแห่งความดีงาม ที่จะส่งผลให้จิตของเรามีความสงบสุขในปัจจุบัน และนำไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นในอนาคต บุญบารมีที่เกิดจากการให้นั้น เป็นเสบียงสำคัญในการเดินทางในวัฏสงสาร เปรียบเสมือนนักเดินทางที่ต้องมีเสบียงติดตัวไปในระหว่างทาง เมื่อเรามีบุญบารมีมากพอ จิตของเราก็จะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคและภัยต่างๆ ไปได้อย่างง่ายดาย และสามารถเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ในที่สุด อานิสงส์แห่งการให้ยังรวมถึง การคลายความยึดมั่นในตัวตน เมื่อเราให้สิ่งใดออกไป เรากำลังฝึกฝนจิตให้ปล่อยวางจากความเป็นเจ้าของและความเป็นตัวตน เมื่อเราเห็นว่าสิ่งที่เราให้นั้นไม่ได้เป็นของเราอย่างแท้จริง และเราก็ไม่ได้สูญเสียตัวตนจากการให้ การยึดมั่นในตัวตนก็จะคลายออกไปทีละน้อยๆ การให้จึงเป็นการฝึกฝนปัญญา ให้เห็นความจริงของสิ่งทั้งปวงว่าไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง การให้คือการปฏิบัติตามหลักอนัตตา คือความไม่ยึดมั่นในตัวตน เมื่อจิตไม่ยึดมั่นในตัวตน มันก็จะเป็นอิสระจากความทุกข์ที่เกิดจากความยึดติด เมื่อจิตของเราได้รับการฝึกฝนให้เป็นผู้ให้ที่บริสุทธิ์อยู่เสมอ เราจะพบว่าชีวิตของเรามีความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก หรือความสำเร็จใดๆ แต่เป็นความสุขที่เกิดจากความบริสุทธิ์ของจิตใจ เป็นความสุขที่ยั่งยืน และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยปัจจัยภายนอกใดๆ การให้จึงเป็นหนทางสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง เป็นหนทางที่จะทำให้จิตของเราปราศจากกิเลส ปราศจากความทุกข์ และเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง ขอให้โยมทุกท่านจงตั้งใจมั่นในการเป็นผู้ให้ที่บริสุทธิ์อยู่เสมอ ขอให้ทุกท่านได้พบกับอานิสงส์แห่งการให้ที่แท้จริง และเข้าถึงความสุขที่ยั่งยืนด้วยจิตที่เบิกบานและบริสุทธิ์ เราจะมากล่าวถึงผลลัพธ์อันสูงสุดของการปฏิบัตินั่นคือ ใจที่ไร้พรมแดน ซึ่งเป็นภาวะที่จิตได้หลุดพ้นจากข้อจำกัดทั้งปวง และดำรงอยู่ในความสงบสุขที่แท้จริง ใจที่ไร้พรมแดนนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นชั่วคราว แต่เป็นการที่จิตได้เข้าถึงความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ เป็นภาวะที่ปราศจากกิเลส เครื่องเศร้าหมอง และความเร่าร้อนทั้งปวง เมื่อจิตบริสุทธิ์ผ่องใส มันก็จะไร้ขอบเขต ไร้การแบ่งแยก และสามารถแผ่เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา ออกไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายได้อย่างไม่มีประมาณ การที่ใจจะไร้พรมแดนได้นั้น ต้องอาศัยการก้าวข้ามความยึดมั่นในตัวตนอย่างแท้จริง ตราบใดที่จิตยังยึดมั่นในความคิดที่ว่า เราหรือของของเรา จิตก็จะยังคงมีขอบเขต มีพรมแดน และไม่สามารถเข้าถึงความหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง การเห็นแจ้งในอนัตตา คือความจริงที่ว่าทุกสิ่งล้วนไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราจะควบคุมบังคับบัญชาได้ เมื่อปัญญาเห็นความจริงนี้อย่างชัดเจน ความยึดมั่นในตัวตนก็จะคลายออกไปโดยอัตโนมัติ เมื่อความยึดมั่นในตัวตนหมดไป จิตก็จะเป็นอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยผูกมัดไว้ ไม่มีอะไรที่จะเป็นเจ้าของ ไม่มีอะไรที่จะต้องหวงแหน ไม่มีอะไรที่จะต้องสูญเสีย จิตที่ไร้ซึ่งความยึดมั่นนี้คือจิตที่เบาสบายที่สุด โปร่งโล่งที่สุด และเป็นอิสระที่สุด นี่คือการเสียสละที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะเป็นการสละแม้กระทั่งความคิดเรื่องตัวตน ใจที่ไร้พรมแดนยังแสดงออกถึงความเมตตาที่ไม่มีประมาณ ไม่มีการแบ่งแยกว่านี่คือพวกเรา นี่คือพวกเขา ไม่มีการเลือกว่าจะช่วยเหลือเฉพาะคนที่เรารัก หรือคนที่ทำดีกับเราเท่านั้น แต่เมตตาจะแผ่ซ่านออกไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่มีขอบเขต ไม่มีเงื่อนไข และไม่มีการคาดหวังผลตอบแทนใดๆ การให้ที่เกิดจากเมตตาอันไม่มีประมาณนี้ คือการให้ที่บริสุทธิ์ที่สุด และนำมาซึ่งความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พร้อมกันนั้นจิตที่ไร้พรมแดนก็เต็มเปี่ยมไปด้วยกรุณา คือความปรารถนาที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ เมื่อจิตเห็นความทุกข์ของผู้อื่น จิตก็จะมีความรู้สึกอยากจะช่วยเหลือทันทีโดยไม่ลังเล ไม่คิดถึงผลได้ผลเสีย ไม่คิดถึงความยากลำบากของตนเอง การกระทำที่เกิดจากกรุณานี้ คือการกระทำที่บริสุทธิ์ที่สุด และเป็นการสร้างบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ นอกจากเมตตาและกรุณาแล้ว จิตที่ไร้พรมแดนยังมีมุทิตา คือความยินดีในความสุขความสำเร็จของผู้อื่น โดยไม่มีความอิจฉาริษยา และมีอุเบกขา คือความเป็นกลาง วางเฉยในสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น ไม่ยินดียินร้ายในโลกธรรม ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ คำสรรเสริญ หรือคำนินทา จิตก็จะยังคงดำรงอยู่ในความสงบและมั่นคงได้ การที่ใจจะไร้พรมแดนได้อย่างสมบูรณ์นั้น ต้องอาศัยการเจริญวิปัสสนาอย่างต่อเนื่องและจริงจัง วิปัสสนาคือการพิจารณาสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เพื่อให้เห็นแจ้งในไตรลักษณ์ และทำลายอวิชชา คือความไม่รู้ตามความเป็นจริง ออกไปจากจิตใจ เมื่ออวิชชาหมดไป ปัญญาที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้น และนำพาจิตไปสู่ความหลุดพ้น การเจริญวิปัสสนานี้ จะนำพาจิตไปสู่ภาวะแห่งนิโรธ คือความดับทุกข์ ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมะ เป็นภาวะที่จิตปราศจากกิเลสทั้งปวง ไม่มีการเกิด แก่ เจ็บ ตายอีกต่อไป เป็นความสงบที่แท้จริง เป็นความสุขที่ยั่งยืน และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยปัจจัยภายนอกใดๆ เมื่อจิตได้เข้าถึงภาวะแห่งนิโรธ ใจก็จะไร้พรมแดนอย่างแท้จริง เป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง ไม่มีความทุกข์ใดๆ จะสามารถเข้ามารบกวนจิตได้อีกต่อไป ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด จิตก็จะยังคงดำรงอยู่ในความสงบอันเป็นอมตะได้ การเสียสละที่เริ่มต้นจากการให้วัตถุสิ่งของ ไปจนถึงการเสียสละกิเลส และสละความยึดมั่นในตัวตน จะนำพาจิตให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าถึงภาวะแห่งใจที่ไร้พรมแดนนี้ ซึ่งเป็นความสมบูรณ์สูงสุดของการเป็นมนุษย์ ความสุขที่เกิดจากใจที่ไร้พรมแดนนั้น เป็นความสุขที่ยิ่งกว่าความสุขทางโลกทั้งปวง เป็นความสุขที่ไม่ต้องแสวงหาจากภายนอก แต่เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป ขอให้โยมทุกท่านจงตั้งใจมั่นในการปฏิบัติ เพื่อใจที่ไร้พรมแดนนี้ ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบสุขที่แท้จริง ด้วยใจที่บริสุทธิ์ปราศจากพันธนาการ และเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง